สวัสดีครับพบกับผมครับเบสบอยครับจากช่องตระกูลแมงฟิล์ม
โอ้มาแล้วครับนะครับ
โอ้ย เอาถ่ายให้ด้วยสิ
นะฮะ อะไรถ่ายอะไรไม่ได้
โอ้ยอะไร
คุณคุณเป็นคอนเทนต์ผม
เออ
เอาถ่ายให้หน่อย เดี๋ยวรับโทรศัพท์แป๊บนึง
นะครับ โอ้โห
ฮัลโหล
อ้าว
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 เทพวกเราซะแล้ว
เออ
เอ๊ะยังไงช่างเดี่ยว
ฮะ
ยังไงเนี่ยเขาเขาเขาเป็นราคีจริงไหม
เราเอาไง ฮะ ไอเนี่ยไอ
ใช่ไหม ราคี
ไอเนี่ยไปเอาขึ้น เนี่ยภูเขาเลยไป
เอาภูเขา เอาไปทำอะไรภูเขา
เอามาบอกหุ้งนะ
โอ้ดูดิยาย
ยาย เออ
ย่างบอก
จะเอามะละกอมาอยู่แล้วนะครับ
เฮ้ยเราไปไปไปเลย
เอาจ้ะเบิ่ง
นะฮะ
ใหญ่เจียวก่อน
อืมอะยายยายเตรียมแล้วนะ
เอาเพชรเบื่อพี่เพชร
อะโอเคเอาเผ็ดเผ็ดกลางๆ
ยายยายบ่ต้องบ่ต้องยายบ่ต้องบ่ต้องบ่ต้อง
เงินเอ็ดเอาบ่
บ่ต้องมา
เอาแล้วแมงนาพูโทรศัพท์ก็ค้าง
สวัสดีครับพบกับช่องแมงครับผู้ channel ครับผมเอา
โอ้โห มาเปิดตรงกล้องผมอีก
เอาเอา
อืม อะไรของคุณเนี่ย
ดูเขาครับ ดูเขา
อืม
มาแล้วครับเจอแล้ว โอ้คนเดิมนะครับนะ
เอา อ่า
หลังจากที่หิวข้าวหนักนะครับ
หนักหนัก
นั่น
โอ้โห
อ่ามาแล้ว
อ่า คุณได้ขออนุญาตใครไหมครับ เนี่ย
ขอแล้วครับ
ขอใครครับ
ขอครับจะบ้านจะบ้าน
มาปอกเลยปอกเลยท่านปอกเลยอย่ารอช้า
เจ้าบ้าน เออเอาเริ่มเริ่มเริ่มถ้าจะทำ
นะครับ
มีดก่อนนะมีด
อะไรก็ทำ
อย่ารออย่ารอนะครับ อย่ารอช้า อืม
อ่ะ
อืม
ปอกตรงนั้นน่ะ
หืมปอกต้องล้างน้ำด้วยนะยางมันเยอะ
ปอกแทนยาย อืมปอกนี่แหละ
แมงปูปอกมะละกอนะฮะ
อืม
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 นะครับผู้ชาย
ที่ถ่ายไว้นี่เราถ่ายไว้เป็นหลักฐานนะครับ
ผู้ชายคนที่มีราคีราคะใช่ไหม
อืม มาดูคนหน้าตาดี
อืม
ฮะ
แอบขโมยมะละกอบ้านตูมตามนะครับนะ
อืม
อืม
เฮ้ยผม
หมดการพ่อหนุ่มปอดีเด้อรอมือนะครับ เดี๋ยวเลือดอีก
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร
หึไม่เป็นไร
มีเบอร์โทรหนึ่งหกหกเก้า
มีเบอร์โทรนะ <laughs> เดี๋ยวยายกำลังปอกอยู่ครับใจเย็นๆนะครับ
เอาจ้ะ
อ่า
ยายไม่ต้องยายยาย
เดี๋ยวเดี๋ยวไลน์รอท่านะครับไลน์รอท่าแล้วนะครับ อืมอืมอ่ารอดูนะครับ พระเอกหนุ่มเกาหลีของเรานะครับ มาตามมะละกอบ้าน ตุ้มตามนะครับ
จริงน่าจะใส่เสื้อแขนยาวตัวนั้นนะบอกมาก่อน
นะ ทำไมเหรอโอ้โหมันจะหล่อเกินไปอย่างนั้นน่ะ
นะ เราไม่ต้องอิจฉาเขาเขามาธรรมชาติอยู่แล้ว
ทำไมอะ ฮะ
เขามาธรรมชาติของเขาอยู่แล้วเออ
จริงเหรอครับ
ให้เขาใส่ไปเลย
ธรรมชาติลงโทษ ธรรมชาติอะไรครับ
ธรรมชาติ
อะเสร็จยังพ่อหนุ่มเสร็จยัง
ยังยังยัง
อืมโมทำอะไรอยู่เนี่ย มือทำไมมือสั่นอย่างนั้นน่ะ
ลูกมันใหญ่
หึลูกนิดเดียว
สั่น
ลูกใหญ่ตรงไหน
สั่นสู้หรือว่าสั่นหิวข้าว
ฮะ
หิวข้าว
สั่นสู้หรือสั่นหิวข้าว
อ๋อหิวข้าวใช่ไหมอ่านะครับอ่าเดี๋ยวเดี๋ยววันนี้เรามากินตำบักหุ่งด้วยกันฝีมือแมงทับพลู
ความหวังของเรานะครับเป็นความหวังหมู่บ้านเลยนะครับนี่แม่ครับ
นะครับนี่คือความหวังของหมู่บ้านป่าไม้นะครับอะ เอออย่าทำให้เสียชื่อนะ <laughs> เออเอาโอ้โหปอกประณีตมากเลยอะ
ตอนนี้ แมงกะบี้ก็ยัง
ครับ
ถ่ายไปด้วยคิดในใจไปด้วยกูจะได้กินไหม
ก็ไม่รู้จะได้กินหรือเปล่าเนี่ย อ่า ระหว่างที่รอตุมตามมานะตุมตามไปสั่งข้าวร้านปลาซอ
ใช่
นู่น ไปกกอกนู่นนะครับ ไปนู่นเลยไปไกลมากเลยนะครับ
เนี่ย
อะ
เป็นเรื่องที่เจ็บปวดจิตใจ
เจ็บปวดจิตใจ
อยู่ดีๆก็อยู่โคสูงต้องไปซื้อข้าวบ้างก่อน
อะ อืม ไกลมากเลยนะ
ก็ดีนะไปอุดหนุนปลาซอบ้างนะ
อืมอุดหนุนมาซอกันก็ดีเหมือนกัน
ก็หลายกล่องเหมือนกันนะเนี่ย
นะครับ ขนาดมาขัวสูง เอ่อยังยังเอ่อไปอุดหนุนกกอกนะฮะ
ใช่
อืม ก็ยังดีนะครับผมก็พอดีว่าหัวสูงไม่มีร้าน
อันนี้ซื้อกับข้าวให้ช่างกินใช่ไหม
พอดีกับข้าวที่
ใช่
นั่นก็จะตำมะละกอ
ร้านหัวสูงไม่มี
ไม่ไม่คุณไม่เกี่ยวคุณไม่ใช่
ตำอะไรก็มี
มันไม่พอ
ช่างครับ
มันไม่พอ คุณปอกให้เสร็จก่อนเถอะ ผมร้อนนะเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยว
พอดีคุณไม่ได้กรอกบัตรช่างนะครับ
อ่าไม่ได้กรอกบัตรช่างอ๋อแมนภูมิไม่มีบัตรช่างครับ
ผมก็เลย นะเนี่ยเนี่ยเนี่ย
เออ
คุณก็ต้อง
เออ
เนี่ยช่วยตัวเองแบบนี้นะ
อ่าช่วยตัวเองนะ
อ่า
อืมอืมเอา
เนี่ย
อืม
ในที่สุดแมงกะพรูก็ปอกมะละกอสำเร็จนะครับนะ
ครับ มะละกอ สำเร็จแล้ว
โอ้
ล้างตรงไหนอะ
ก็มีน้ำตรงไหนยายครับยายน้ำตรงไหนครับยายน่ะคูแดงคูแดงเนี่ยครับนี่นี่นี่
นี่ ล้างลงไปเลย
เอาลงเลยนะ
จุ่มลงไปเลย
จุ่มไปเลย
เออ
อืมนี่
นี่ แล้วก็หา
เอาละครับ ยังไงต่อช่างเดียว
นี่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 
ฮะ อันไหน มันคือ
นี่นี่
อ๋อ ไอ้กะละมังไง
กระมังเนี่ย เอาถาดนั่นก็ได้ โอ้ มันมันเฮ้ยมันทำไมมันรู้ว่าเหมือนบ้านตัวเองเลย
อืมอืม
มาบ่อยดิจ้า
ไม่
นะ
อืมมา มาบ่อยไหมเนี่ย
มา
อืม
ยืนนะ
โอเคเอาถุงออกนิดนึง โอเคได้ละอืม
หลังจากที่แมงทับพลูไปขโมยมะละกอเขาแล้วก็สับนะครับ
โอ้โห ซอยยิบเลยอะเฮ้ย
ขโมยเหรอ
อ่าโอ้โห
พี่เดียว
ฮะ
ทำไมเขาซอยยิบเลยอะ
เอ
อ่า
ฮะ
อ
ทำไมแมงภูซอยยิบขนาดนี้
ซอยยิบขนาดไหน
เอ้ยไอ้นี่
ดูดิ โอ้โห
อื ม
ทำไมเสียงดังอย่างนั้นน่ะ
ก็ต้องสับก่อน
สองชั่วโมงผ่านไปนะครับ
แมงภูใจคอไม่ดีอะ
อืม
ดูนิ้วตัว
ระวังโดนนิ้ว
ดูนิ้วตัวเองเลยนะ
ดูนิ้วเจ้าของด้วยใจคอไม่ดี
ไม่ทำร้าย
ทำไมกลางนิ้วอย่างนั้น
อืม
โอ้ ไอเราก็เสียวเสีย้ว
โอ ดูสิครับเขา
อื
สับยิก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 เลยครับ
ม
โอ้แมวฟูนี่มีฝีมือด้วยกันทำข้าวเนาะน่าอยู่โสดขนาดนี้นะ
จ๋า
หึโสดหรือ
โสดเพราะไม่มีใครเอาหรือว่าไม่เอาเขา
ใช่ใช่เพราะมันมีใครเอา
ไม่มีใครเอาเนาะ
ใช่
เจ้าของเนาะไอ้นี่ก็รีบเสนอหน้าพูดก่อนเลยนะ
อืม
อืม
อืม มันต้องมีใครคนเอาบ้างแหละ
เอ
ไม่มี
อ
จะอยู่โสดเลยมาขนาดนี้ใช่ไหม
อืมมันเป็นที่สงสัย
อืม ฮะที่สงสัย
อันที่สงสัย
และก็มีเงื่อนงำ
ฮะเงื่อนเงื่อนเงื่อน
เงื่อนงำ
โอ้โหเงื่อนงำ
เงื่อนครับ เกือบไปแล้วนะฮะ อะแมงนาพูนี่เล่นเล่นปลายก่อนเลยนะ รู้สึกอะ
อืม
โอ้เส้นดีไว้ยเส้นดีเส้นดี
นะรู้สึกว่ารู้สึกว่าจะชอบปลายนะ
เส้นดี
ฮะเส้นนี้นะครับ อืม อื้อหือ
ดูลักษณะการซอยนี่เหมือนกับคน
ชนอะไร
ดูซอยดูเส้นนะครับ เส้นดีมากนะครับ อืม ถ้ามีลูกมีเมียมานี่โอ้รับรองนะครับ เลี้ยงลูกเลี้ยงเมียสบายเลยแมงกะพรูเป็นขี้ข้าเมียตายโอ้
เออ
สับมะละกอตามสิ
อ่า
อ่
รีบเลยนะ
นี่
า
อ่ารีบทำให้เร็วเลย
ให้เร็วเลย
ไม่งั้นคุณจะอดนะ
เถียงไหมมีเถียงไหมถ้าเมียบอกอย่างเงี้ย
มีเถียงไหม
อะ
เถียงไหมมีเถียงไหม
อ่ามีเถียงไหม
ครับผมเออมันเลย
อ๋อ
เออ ดีดีดีนะดีนะ อืม
โอ้มุกกูไป
ไปไหนแล้ว ไปไหนใจเย็น
ไปไหน
แล้วก็บอกเถียงสิไหนมีดเนี่ย
เออ
เอ
เออ
เออโอ้ไม่รู้
อ
เออ
ไม่รู้ขอโทษครับผม
โอ้มันมันสายออนมันสายออนมัน
อืม
อืม
สายออน สายรูปหล่อ
อืม
อืมนะ
จักเป็นจักเป็นเพิ่นเนาะจัก
ครับ มา ก็ใช้ได้นะเนี่ย อืมเอาซอยยิบ ถ้าเลือดเมื่อไหร่ก็โรงพยาบาล
อ่า
ไม่มีหรอกครับ
ฮะ
ไม่มีหรอกครับ
ดูเส้นเส้น
ไม่มีเหรอ
ดูเส้นมะละกอแล้วก็
อืมไม่มีไม่มี เออ ยังไงพี่เดียว เป็นไงพี่
สุดยอดนะสุดยอด
สุดยอดนะ
ครับ
อะพี่เดียวบอกสุดยอดนะครับ
ดีไม่ดีแล้วก็ต้องบอกว่าสุดยอด เพราะว่า
เอาสุดยอดไว้ก่อน
ยอด
เราต้องได้กินฝีมือมันอยู่แล้ววันนี้
เออ
ดีกว่า วายนะฮะ ยายเดี๋ยวชิมฝีมือแมงทับ
พี่น้อง
นะฮะเออ
เราต้องรู้จัก
จักจักเป็ดเนาะอะ
ย่อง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 กินพี่น้อง
เออ
จักเป็ดเนาะ
ถ้าบ่ย่องปุ๊บเรียบร้อยเลยครับบ่ได้กินเลยครับ
อ่า
ใช่ใช่ใช่จบเลยนะ
จบจบ
จบกันนะครับ
เราต้องได้ทำเองแล้ว
อืม
ตัวเอ็ดเนาะจัก
อือหื
โอ้ สุดยอดนะเหมือนคนมีครอบครัวแล้วนะเนี่ย
อ นี่เขาแมงนาพูเนี่ยใช้ใช้งานมือหนักนะ
เอาว่าเลย อืม
เส้นเลือดปูดเต็มเลย
อืม
นะครับ เส้นเลือดปูดเต็มเลยนะสังเกตดูนะโอ้โห
อืม กลางคืนก็ไม่หลับไม่
ฮะ
ไป
นอน
รู้รู้รู้ได้ไงครับรู้ได้ไง
ทำอะไรมา
ผมส่อง
เหมือนรู้เหมือนจะดูออก ทำอะไรเนาะหลับไม่นอนเนี่ย อืม
อัพคลิปใช่ไหมเน็ตมันไม่ค่อย
อัพคลิป
อัพคลิปอาทิต
ดีใช่ไหม
โหอัพคลิปในสวน
ย์อัพคลิป
อ๋อ
ยางคลื่นไม่ค่อยมี
อืม
อืม ต้องไปข้างหน้า
แล้ว แล้วคุยกับใครอ่ะ
ก็ต้องไปข้างหน้าแถวต้นมะขามน่ะอุ้ย
คุยกับใครเนาะ
อ้าว
ไม่มีหรอกครับ
พูดแบบนี้เดี๋ยวฟับมาเลยเนี่ยแหมคุณเนี่ยนะ
ฟับเลย
มีพิรุษนะ
เออ
รู้สึกคุณจะมีเงี่ยนงำกับผมตลอดนะ
เอาแล้วนะครับแมงดาพูโดนช่างเดี่ยวเจาะเข้าให้นะฮะ
ไม่มีครับ
จบกันเลยนะเนี่ยอ่าเอานะครับ สับไปเรื่อยๆนะครับ อืม อ่า ใจคอนี่จะเอาหมดลูกใช่ไหม
เอาเลยเนาะ
อ่า มา
ผมจะอร่อยนะ
เยอะๆแบ่งไว้นะ
ฮะ
อร่อยนะ
ผมว่าน่าจะอร่อยอยู่นะมะกอต้นเนี้ย
เพราะว่าเป็นมะละกอที่สดๆ
อืม ใช่ครับสดๆเลยจากต้นเลยเนาะ
จากต้นเลย เพราะว่าเดี๋ยวเจ้าของเข้ามามันก็ไปสพกกตูม
เนี่ยเธอของเขามาไหน
อืม
ขโมยขโมย
อะขโมยเหรอเนี่ย
ขโมย
เอานี่หน้าตาขโมยเป็นอย่างนี้เหรอครับ
ไม่หรอกครับผม
อืมอืมเอาไปไหนล่ะ
เอาไว้เอาไว้อะ
เอาเอาไว้ก่อน เอาไว้ก่อน
อ๋อ
เอาครกมาเร็ว
ทำไงต่อทำไงต่อ
ตอนนี้เหรอ
ครกครกครก
เดี๋ยว
มา
ครก
พวกมา
ตามนี้เลย มาตามนี้เลย
เอาตามโน่นตามโน่น
อืม
อย่าลืมมาสากมาด้วยดิ
เออ
เฮ้ยสากเรื่องอะไรวะเนี่ย
ยาวไง
เฮ้ยเฮ้ย
โอ้ ยายทำไมสากมันยาวขนาดนั้น
ไอ้ย่าตาเอ็ดไว้
ฮะ
ตาเอ็ดไว้
โอ้ตาเฮ็ดเอาไว้นะครับ
อันชันก็ได้อยู่ที่ชันก็มีอยู่
อืมโอ้
โอ้โห
โอ้
โอ้โห
ขอขออีกทีขออีกที
ควงสาก
ขออีกทีขออีกทีโอ้
โอ้โห
โอ้
เอาเอามาเอา
โอ้
โอ้โห
โอ้เฮ้ยเดี๋ยวนะ
ถ้ามี ถ้ามีกระด้งมัดใส่แขนนะ
สาก ไม่แมงนาพูสากมันมีมันมีกี่มีกี่ชั้นเนี่ย
โอ้ยมันดอนอยู่
มันมีสอง
มันหมอนตรงนะ
โห
อืม
มันมันหมอนหมอน
นะครับ
เริ่มลงมือแล้วนะครับ
อะนะครับ
มาได้
ยายก็มาดูฝีมือด้วยนะโอ้โหครกเนาะอืมสากสากสุดยอดกว่า นะครับสากสุดยอดกว่า เอ๊ะยายมันเหมือนสากตำข้าวครกใหญ่ๆเลยใช่ไหมสองหัว
อู้ตายไว้แต่ก่อนแต่เราเรายังไม่ทันนั้น
เออ ครับ
ย้ายย้ายย้ายขยับมาทางผมอีกย้ายเดี๋ยวเขาจะหาว่าเพิ่นสิเว่าอันนั้น
ฮะ
อะไรนะ
เดี๋ยวหาว่าแมงทับพลูไม่มีฝีมืออีก
อ๋อ เอาแล้วครับ แมงทับพลูบรรเลงแล้ว
โอ้โหเริ่มแล้วครับ
อืม
เริ่มใส่แล้วครับ
อ้าวกำใส่แล้ว
แมงบี้ก็เริ่มกลืนน้ำลายแล้วครับ
วับ ยัง
ยังบอก
ยังไม่ทันใส่อะไรเลย
เห็นเลย
นะครับ
เอานี่ฝีมือเนาะใส่แค่เส้นมะละกอนี่ก็เริ่มแล้วเนี่ย
อืม เอาแล้วครับ เริ่มปาดมะนาวแล้วครับเอาคุณยายก็เตรียมผักแข้งไว้ก่อนเลย
อ
นะครับ เดี๋ยวยังยังไม่ได้ตามเลยนะฮะอะชวับเลือดครับผม
ื ม ดูนิ้วตัวเองด้วยนะ
เออดูดูตัวเองด้วยนะครับ
ไม่ได้เป็นห่วงหรอก
อืมนะ
สงสารมีดเขา
อืมอืม
นี่ โอ้โหแมงทับพลูนี่
โอ้น้ำเนาะ
ค่อนข้างที่จะเป็นคนซาดิสนะ
โคตรเปรี้ยวเลยนะ
ผมดูลักษณะแล้วเป็นคนซาดิสนะ
อืม ฮะสาดิตเหรอสาดิตอีกแล้ว
ตอนเด็ดยังไงอะ
ชอบเปรี้ยว
อ๋อชอบเปรี้ยวๆ
ใช่
เค็มๆไม่ชอบนะ
ไม่ชอบ
อ่าชอบเปรี้ยวๆนะทุกคนโอ้เอาเลยผงนัวครับผงนัว
เราหันกล้องออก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 หันกล้องออก
หมด หมดถุง หมดถุง ใช่ไหม
โอ้
หมดหมดถุง
โอ
โอ้
้
ไม่หมดไม่หมด
นะครับ เอ้ยปลาร้าเออเออ เอาแล้ว
ทำอะไรเนาะ
เอาแล้วเจ้าของบ้านมาแล้ว อ่าพี่พี่เดียว
ของบ้านมาแล้วในที่สุด
อ่าสพกกตูมเนาะ
เขาก็ยังมีชีวิตอยู่นะครับ
เออ อ่า นะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนั่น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 
ไม่เอากระท้อนไปตำเลย
ว้าว
น้ำปลา
น้ำปลา น้ำปลา อะแมงทับพลูใส่ไปกี่ ไปกี่ช้อนเนี่ยหนึ่งทัพพีนะฮะ น้ำปลาร้าหนึ่งทัพพี
นี่คือ
นะครับ อืม
วิธีการ
ก็มาถึงแล้วนะครับผม
ตำส้มตำของพายโฉด
อืม อะ ตูมตามก็ไปเอาข้าวมานะครับ
อะ อันนี้ของได้เดียว
นี่ของใคร
ได้เดียว
ผมคนเดียวหกกล่องเลยเลย
ไม่ใช่แล้วแล้วเดี๋ยวเลือกเลยกะเพรากับข้าวผัด
เอาข้าวผัดดีกว่าเพราะผมต้องไป
อันไหนเนาะ
อืม
ข้าวผัด
เดี๋ยวจะค่อยแกะดูก็ได้
อุ้ยอะไรมีดหล่นอะ
อะไรเลย
มีดมีดมีดหล่น
ไหน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เดี๋ยวค่อยล้างอืม อะตอนนี้นะครับตูมตามก็ไปซื้อข้าวมาจากร้านป้าซอนะครับ เพราะว่าโกสูงไม่มี
อันไหนข้าวผัดบานเนี่ย
เอาละกะเพราละกะเพราละ
นะครับ อืม
ซอสกะเพรา
โอ้จะหอมป่ะไหมนะภูผมว่าได้ว่ะ
ได้เหรอ
อืมได้ว่ะกินได้อยู่ว่ะ แต่ว่าน้ำหน่อยได้ไหมคือมันแห้งอะท่าน
น้ำเหรอ ใช่ใช่
เด้อ
ผมว่าน้ำแห้งอะนะทุกคนน้ำแห้งครับ ลงมติแล้วว่าน้ำแห้งต้องการน้ำนะครับดึงน้ำใส่นาน้องหน่อยเร็วอืมปึ๊บนะ
ไปให้ช่างนะครับ
อะตูมตามก็เอาไปให้ช่างหลังบ้านนะครับ ทุกคนอะตูมตามนะฮะเดินไปแล้วนะครับ แมงนาพูอ่าได้ไหมถ้าไม่ได้ผมว่าเทจากกระปากโหลดีไหมลำบากนะ
ปลาร้านี่มาจาก
ฮะ
สีสงครามนะครับ
เออแมงนาพูได้เอาตัวใส่ไหม
ไม่เอาตัว ไม่
เอาไม่เอาตัวเหรอกลัวใช่ไหม
ใช่
โอ้
ไม่น่ากลัวนะ
จะย่างเดี๋ยวจะกินตัวไหม
ไม่ไม่ไม่เอาตามสุดฝีมือคุณเลย
เอาเอาแค่น้ำพอน้ำพอ
แล้วก็ใส่อีกนะครับ
ต้องแพมไปงานขาวดำนะครับ
เออ
ใส่น้อยแซบน้อยใส่หลายแซบหลายนะครับผงชูรส
ไปที่แมงกะบี้
อ่า
นี่ใช่ไหม
ที่แมงกะพูกำลังทำอะไรอยู่
นี่ไงครับ เมนูเด็ดตำบักฮุงเนี่ยฮะ
โอ้ตำบักหุง
เออ นะครับทุกคน
โอ้เอาตามเต็มที่เลยครับ ตามสบายเลยครับ
อ่า เอาอ่าแมงน้ำพูดูแล้วต้องต้องใส่มะเขือไหม
ประมาณนี้นะครับผม
ไม่เอาเอาชิม
โอ้ทำไมมันทัพพีละท่าน เอาช้อนดิครับ
ช้อนเหรอ
ช้อนดิ โอ้โหเอาทัพพีเลยอะ อืมทัพพีมันเบลเลอร์เลยปากผมนิดเดียว อืม
ขาดอะไร
อ้าวตามกระต้อง
อืมกระท้อน
เอา
โอ้หมดกัน
อันนี้เอามาจากไหนเนี่ย
อืม ไหน
หน้ารถบัส
ขาด
ใช่ไหม
อะเผ็ด เผ็ดก่อนเลย แล้วก็มาเปรี้ยว ขาดเอา
โอ้
ขาดเค็มเอา
ขาดอะไรของอีเมะของอีเมะ
เค็มกับหวาน
ผมว่าพอดีนะ
เอามาให้ยาย
พอดีอะ
พอดีเหรอ ผมว่าใส่ใส่น้ำปลาร้าอีกไหม มันขาดเค็มอยู่นะ
ฮะเป็นเรื่องเข้มบ่
ว้าวว้าวว้าว
เออเดี๋ยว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 อะยายมีอันนั้นป่ะน้ำตาลปี๊บไหมสักนิดนึง
ไม่ได้น้ำตาลเด้
อ่าใช่ฮะ
มีไหม
อยามีกินน้ำตาลเลย
เอาเหรอ
แล้ว
ไม่มี
ใส่ตัดหน่อย
น้ำตาลได้ตัวนี้เป็นน้ำตาลทรายได้
ต้องไปซื้อน้ำตาลทรายมาใส่
เดี๋ยวน้ำตาลทรายได้เยอะอยู่บ่
ได้ได้น้ำตาลทรายนิดนึงนิดนึง แต่ถ้าเป็นน้ำตาลปี๊บมันจะหอมหอมไง อ่า ใส่นิดนึงพอครับแม่น้ำปู
เบิ่งยายชิมเบิ่ง
อะครับผม
อ่าได้
เป็นไงยาย
อร่อย
อะอร่อยนะ อะแมงภูใส่นิดนึง
ปลาอะไร
ใส่ตัดหวานนิดนึง
ปลาร้า
ใช่เจ้าจะต้องขัดใส่ปลาร้าอะ
เสียน้อย ผงชูรส
นะครับ
เสียน้อยเสียน้อยอย่าบอกหลายอย่าบอกผงชูรส
อะ ผงนัว ใส่น้อยอร่อยน้อย ใส่หมดห่ออร่อยโคตรเลยอะ
และแล้ว
ของจะเปิดใส่
สองชั่วโมงผ่านไป
อืม
ใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้แล้ว
ก็ยังไม่เสร็จอยู่นะครับ
เอาใส่น้ำตาลยังเพื่อน
อืม
ตัดหน่อยตัดน้ำตาลตัดหน่อย
อืม
แมงกะบี้ก็
อืม
ยืนดูด้วยความห่วงใย
ใส่น้ำตาลหน่อยใส่น้ำตาล
ครับ
เพราะมันนานเหลือ
ใส่น้ำตาล
เค็มอยู่
เกิน
ครับมันต้องตัดจริงๆมันต้องใช้น้ำตาลปี๊บฮะ
หรือว่าไม่ได้ถึงว่า
อะพอ
น้อยแต่
หน่อย
อืม
พออยู่บ่
นึงหน่อยนึงอย่าให้ผมว่าเก็บเถอะเดี๋ยวอยู่ตรงนี้ไม่ปลอดภัย <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวหกก็ใช่อะไร อ่า นะนะครับ
อ้าวแซ่บอร่อย
วันนี้เรามารุมมาตุ้มกันนะครับ
อืม
เอาคุณตามไม่ทายต่อ
อันอันนี้ไม่ใส่เพิ่มแล้วใช่ไหม
เอ้ยโอ้โหใส่ไปเยอะแล้ว
นะ
ใส่ไปเยอะแล้วไอ้น้ำปลาน่ะ ว้าวนะครับ บ้า
โอ
เฮ้ย ความความอะไรไหม
้
มีความนะ
โอ้ถ้าถ้าเกิดมีหอยนั่นหน่อยเนาะหอยโข่งอะไรเงี้ย
นะหอยนั่นนะ
อืมอือหือโอ้โห
เดี๋ยวขึ้นแล้ว
สุดยอดครับผม
อาจารย์มาใส่หอย
นะฮะสุดยอดเลย
อร่อย
นะครับ
มีไม้กวาดไหม
มีไม้กวาดไหมนะครับผมไม้กวาดอยู่ไหนเอ่ยไม้กวาดไม้กวาด เอ้าตุ้มตามทำอะไรเอ่ย
ห้าไปนะห้าก็ได้
ผ้าเช็ดนะ
เอ๊ะ
ทำอะไรเอ่ย
เอออะไรใหญ่หอย
หอย
อ๋อ
ใส่ใส่
เดี๋ยวหาที่ตักหอยก่อน
เราเป็นว่าเสร็จเรียบร้อย
โอเคนะครับตุ้มตามจะชอบหอยนะครับ
ดูนะครับว่า
นะฮะ
รสชาติจะเป็นยังไง
โอ้โหสุดยอดสุดยอดครับ อ่าเดี๋ยวนะ ผมก็ชิมไปทีเดียวเนาะแต่ว่าเขาน่าจะปรับไปแล้วแหละ
ผมกินเยอะไม่ได้นะครับ
ถ้า
ผมกินข้าวเช้าเลย
อืม เอาไหมนะภูโทรศัพท์เต็มเปล่าไม่รู้นะ มันดับนะครับไม่รู้มันดับทำไม นะครับ ทุกคนนะอันนี้กล่องข้าวน้อยครับปั๊บนี่นะครับ อ่าข้าวหมดนะครับ ข้าวหมดมีนิดเดียวนะครับ อืม
อยากใช้มือเลยแล้วกัน
อือหือนะครั้งเดียวสุโก้ยสุโก้ย
สุโข
เอออืมปัดแมงวันก่อนเป็นไงแม่โอมันเต็มหรือเปล่า เต็มเรื่องไงมันดับอะ
มันร้อน
มันร้อนโอ้โหเครื่องอะไรอยู่ในร่มร้อน
อุ่นเอามันเยอะเลย
อืม ยายมีข้าวเหนียวอีกไหมครับ
เนี่ยไฟเนี่ยตรงไว้นะ
มีไหม
มันหมดแล้วบอกข้าวเหนียว
ถ้าร้อนง่ายแบบนี้นะ
ข้าวพริกเนี่ยหอย
ไปดีครบถูกเลย
อะ หอย
ซื้อพัดลมเครื่องหนึ่งอะ
อ้าว กินเลย
โอ้โห
ตามสบาย
อะตุ้มตามมากินด้วยกันดีครับ
เอาสิ
มีหอยด้วย
เอากินแซ่บอร่อย
มา
มามาช่างเดียว
เอาเลยจัดเลยจัดเลย
มาดิ
มาครับ
ก็กินตำบักต้องกันนะ
มามา
อะ FC ครับ
จะบ้าน
เดี๋ยวแมงกะบี้ขอล้างมือก่อนนะครับ ขอล้างมือก่อน
ตำส้มตำนะครับพี่น้อง
อ่า FC ครับ เดี๋ยวแมงกะบี้ก็จะกิน อ่า ส้มตำนะครับ กับแมงทับพลูนะครับ มาครับทั้งเดียวไม่กินเหรอครับ
เอาเลยครับ เดี๋ยว
อะตุมตามทอดไข่ให้กินนะ
ผม ตามไปนะครับ
ขอบคุณตุมตามมากครับ มา เดี๋ยวผมจะกินเป็นเพื่อนแมงทับพลูเองนะครับ มาอึ๊บ
ไปนั่งนู่นครับ
ไม่ผมตั้งฉากอย่างนี้แล้วครับ ช้าไปเสร็จแล้ว คุณนั่งตรงนี้แหละเอาคุณจะไปไหนนะคุณมานั่งนี่ดิ
นั่งเลย
นั่งเลยอืม
เอ๊ะเขาจะยังไงกัน
ผมก็ไม่เข้าใจเขาเนี่ย ผมก็ตั้งกล้องไว้มุมนี้แล้ว
ผมก็ไม่เข้าใจตัวเองเหมือนกัน
เอาเหรอ อืม มา
ก็
เนี่ยมันก็นั่งมันก็นั่งได้สอง
เป็นเป็นยังไงครับรสชาติที่ตัวเองทำแล้ว
จับหรอก
ชอบ
ต้อง
อร่อยไหมไม่ได้ถามว่าชอบ
อร่อยอร่อย
คือตอนนี้มันชอบหมดอ่ะ อร่อยไหม
อร่อยอร่อยเพราะว่าตัวเองทำมา
อ่าโอเค การันตีจากตัวเองเอ่ะแมงพี่
ครับ
จัดสิเยอะๆหน่อยดิ
บ่ต้องเว้าหลายครับญาติอืม
อืม
นี่ครับ
โอ้เราก็มาถามความรู้สึกนะครับ
ขาดอะไร
ความรู้สึกตอนนี้เป็นยังไงบ้างครับ
ขาดเปรี้ยวครับ
ขาดเปรี้ยวก็
ขาดเปรี้ยวเหรอครับ
ผมผมชอบกินเปรี้ยวเลย
บีบใส่เลย
อืม
อืมไม่เป็นไรพอได้อยู่พอได้อยู่
พอได้อยู่ใช่ไหมครับ อ่าสำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
อ้าวจบแล้วเหรอ
อืมของผมยังอีก เดี๋ยวดีครับกินข้าวครับเอ้ตามปลากุ้งกับ
น้ำก็เบิดเลยน้ำก็ได้
แมงนาพู
ตำมะฮุง
นะครับ
ฝีมือคนรอ
อืม
จะได้ไปจักน้ำอยู่ที่ไปก็ได้น้ำเบิดเลย
ก็เผ็ดอยู่นะ FC เผ็ดอยู่นะ
ไปนั่น
อืม
นัดเขาอยู่โกบอล
อืม
บังไหม
ไม่บังไม่บัง
เออ
อืมอืม
เฮ้ย
แต่แต่พี่จะเหยียบหมา
เอาสักจวดนะ
อืมจวดใช่ไหม
พอดีแล้ว
อื้อห
อืมรสชาติ
ือ
ปกติพี่กินไม่ได้นะแบบนี้
อ๋อพี่เป็นไร
มันเผ็ดเกิน เพราะว่าเราไม่ได้กินข้าวเช้าไง
อ๋อ โอเค โอเค มันแสบท้องใช่ไหม
ใช่ พี่จะกินแบบ
ก็
ขนมปังห้าบาทสิบบาทอะไรเงี้ย
ก็น่าจะซื้อไข่ไว้เป็นแผงเลย
ขนมปังแผ่นแล้วก็
อืม
กาแฟกระป๋องหนึ่งเงี้ยเช้า
มันมัน มันเละเหรอตุ้มตาม
เนี่ย
มันเละหรือเป็นยังไง
ขามันหมด
อ้าวไม่หมดเหรอ
อืม อืม อืม
อืม
เป็นยังไงล่ะ
อืม
มันเป็นยังไงอาการอ่ะ
เป็นยังไง
อืม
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 ไม่อาการมันเป็นยังไง
เดี๋ยว อีกอีก มีเขาๆนะ
อ่ะมีขาวอีก
คนมีครอบครัวอย่างเงี้ย
อีกแล้ว
อ้าวจริง
เดี๋ยวผม
ทำอาหารเนี่ยจ้ะ
ผมเปลี่ยนมุมก่อน
ทำอาหารอาหารนี่ไม่ได้เรื่องเลย
อืม
มันจะอร่อยขึ้น อร่อยขึ้น อร่อยขึ้นจนขั้นเทพเลยนะ
โอ้โห งั้นเลยเหรอครับ
เพราะว่าเป็นขี้ข้าเมีย
เอาเหรอโอ้โหตายแล้ว ผมว่าพี่ช่างเดี่ยวใช่เลยเนี่ย อืม เดี๋ยวช่างช่างเดี่ยวมาทุกวันไหม
อ่าพรุ่งนี้ผมก็มา
มาทุกวันหรือเปล่า พรุ่งนี้มาอีกใช่ไหม
ครับ
โอเคอุ้ยเผ็ดเนี่ย
มาทำเนี่ย
ย่านแต่แซ่บอยู่เด้อ
ครับ คุณตามมาทับหลาย
ทอดไข่
อืม
ถ้าเหงาอยู่นั่นเหงาก็มา
อืม
ขับรถมาใกล้ๆเอง ถ่ายนู่นถ่ายนั่นนะอื้อหือ
หอย
จริงนะ
อืม
จะให้พูดความจริงหรือให้แบบ
ความจริงเอาความจริง
พูดแบบ
เรื่องไหนเนี่ย
เรื่องไหน
รสชาติ
อ๋อ
เอาความจริงเลย
เผ็ด
ไม่อร่อย
อร่อย
อร่อยดิแต่เผ็ดไปอะ
ตุ้มตามต้องมาชิมนะตุ้มตาม
อืม
ต้องต้องมาชิมนะ มันเผ็ด
กินกับเจ้าของเลย
นะ
เออฝีมือใช้ได้เว้ย
กินไม่ได้ ก็ต้องกิน
ไม่ได้ แต่เท
จะจะนั่งไหมจะเอาของออกนั่งเปล่า
ไม่เป็นไรยืนก็ได้
ยืนมันบังกล้องตาม
ฮะบังบ่
บัง
โอ้ยแค่แขนมันก็มิดแล้ว
เออเอาไว้คนเข้าไปนั่ง
แซ่บแซ่บแซ่บกินเคยกินแบบอีสานไหม
นะ
กระปูอะ
โอ้โห FC ครับ
ตรงไหนอะ
แซ่บหลายนะฮะวันนี้
เอาเอามาล้างเอามาแกะมาสั่งมา
สี่หนุ่มสี่มุมนะฮะแมงทับพลูแมงกะ
เออเคยกินไหม
ออกไปแล้วออกไป
บี้นะครับช่างเดี่ยวตูมตามครับ มาแบบ โอ้โหมันรุมมาตุ้มกันนะฮะพวกแมงทับพลูก็ตามแซบอยู่นะ
แซ่บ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 
โอ้โห ดูปากนัชชานะโอ้โหโคตรเผ็ดเลยฮะ <laughs> เอาเผ็ดก็กินนะครับ
ทอดไข่แบบบ้านๆ
ทำไมดำๆมาตูมตาม
แซ่บ ทำ
ฮะ
ใส่อะไรมา
ไข่พริกไทย
พูดไปโอ้อืมเผ็ด
นี่ก่อน
เคยเคยเห็นไหมใส่พริกไทย
ไม่รู้เหมือนกัน อุ้ยร้อน
นานเลยนะเราไม่ได้เจอกันนะ
โอ้โห เดี๋ยวนะ ช่างเดียวกับผมเนี่ยรู้สึกว่าเจอกันครั้งสุดท้ายเนี่ย
ตั้ง
ตรงไหนวะเนี่ย เดี๋ยวโอ้นานมากเลยตั้งแต่ว่าเป็นบุญวะเนี่ย
ยาชิ
ใช่ไหมยาจีใช่ไหมโอ้โห นานมากอะ
ไปนั่งเล่นกับ
แล้วแล้วผมไปถ่ายช่างเดียวนู่นไว้คุณบุญ
มันก็บี้ไง ใช่ใช่
นานมาก ช่วงพี่อ๋ออยู่อะ
อืม
แล้วช่างเดียวได้ขึ้นไปนู่นไหม
ไหน
วัน
อืม
ไม่ไปแล้ว
ไปแล้ว ไม่มีอะไรทำแล้ว
มะนาวเนี่ยคือ
เอามาเรียง
ฮะ
เอามาเรียงกันไว้
ผมอะถ้าตรงไหนมีปัญหาผมไม่ไปนะ
ได้แล้ว
แค่อยากถ่ายผมก็ เนี่ย ติดกล่องติดอะไรเนี่ย ถ่ายเอา ไปรอบเดียวผมยังทำได้สามคลิปเลย
เราเดียว
ทรมานไหมที่พูดมาเนี่ย
พอมาไม่รู้เรื่อง
เอาติดติดติดคลิปหนึ่งแล้ว เปิดทีเนี้ย เปิดก็คลิปหนึ่งแล้ว
อืม
ปิดอีกคลิปหนึ่งจบชีวิต แล้วกูจะทำอะไรต่อ กูจะถ่ายอะไรต่อว่าทำต่อไปอะ
อืม
แซ่บเนาะทำแซ่บ
อันนี้เผ็ด อันนี้ร้อน โอ้ไข่ร้อน หอยแต่หอยตัวมันเล็กอะ
รสชาติก็โอเคเลยนะ
ที่นะ
ทำนะสุดยอดแต่พอแล้วเผ็ด
ไม่ได้เตรียมหยังมาเลยวันนี้
พรุ่ง
มา
เวลา
นี้มาไหม
มาครับ
กี่โมง
ก็น่าจะมาเช้ากว่านี้สิบมามาสิบโมงอะ
มาช่วยกันหน่อยดิ ช่วยกันหน่อยดิป้า
ได้ผสมปูนกันได้ไหม
ผมไม่เสร็จมาลืนนะ
อืม
ขึ้นขึ้นเป็นสองแผ่นแล้วก็กลับบ้านนะ ถ่ายคลิปสองคลิปแล้วก็กลับบ้าน
เดี๋ยวมาเลย
เอ้าเขาไม่ได้จ่ายเงินหรอก <laughs> เขาก็ทำอยู่นี่
ก็เลี้ยงข้าวไงโถ
ไอ้มาช่วยน้องมัน
โอ้
แล้วก็มาทำคอนเทนต์ของเรา
ได้แล้ว
อืมมันยังเข้าป่าแบกเป้เข้าป่าเลย
พี่แมงกะพูมารอบหน้าเอาไก่มาด้วย
เออ
ไปที่ไหนเอา
แล้วไก่ไหนแล้วตุ้มตามมาเนี่ย
เอาตังค์มา
ต้มไก่
มันก็ขโมยแถวๆนั้นนี่
บ้านข้างบ้านพี่บ่าวนกอ่ะ
อืม มีอยู่
เท่าไหร่นะ
บ้านไปเอามาเลย
เฉลี่ยเฉลี่ยหางั้นนะที่บ้าน
พรุ่งนี้มาก็เอาต้มไก่มาด้วย
ตรงนี้พี่พัก
หึ
ทำไฟเหรอ
เออเออทำไฟเหรอ เป็นช่างไฟเหรอพอดอ่ะ
ก็หักเฉลี่ยกันก็ได้มันไม่ยากหรอกเอามามาทำ
เฉลี่ยก็ได้
โอ
คนละสี่สิบห้าสิบก็ได้กินแล้ว
้ เดือนละแสนสองแสนนี่มาให้กูเฉลี่ยอีก คน
สองแสนอะไรอ่ะ
กริบกิ๊บเดือนนี้ยังไม่ได้สักบาทเลย เลี้ยงพี่เลี้ยงนะชายหน่อยดิ
อืม
พี่เลี้ยงเด็กเลี้ยงอะไรหน่อย
เด็กที่ไหนเด็กเด็กที่ไหนเด็กเด็กเด็กที่ไหน
เอาแล้ว อันเนี้ย มาไงวะเนี่ยทำไมรู้ เออ
กี่ดอกแล้ววันนี้เจอน่ะ
นี่กี่ดอก
ก็เลยเจอ
กี่ดอกแล้ววันนี้ที่เจอหน้าพี่อะโดนไปกี่ดอกแล้ว
โอ้หลายดอกนะ
หลายดอกพรุ่งนี้มาไหม
ไม่มา
ฮะ
มาไม่ลำดับแล้วจะมา มา
พูดเต็มปากเต็มคำเลย แล้วจะถ่ายอะไร
นะ
อยู่นั่นถ่ายอะไร
ขายสวนยาง
ถ่ายสวนยาง
ถ้าสวนยางมีอะไรให้ดู
นะ
เออ
มา
ยางเขาก็ไม่ได้นั่นเลยนะใช่ไหม
ครับ
มามา
ครับ
ไปทำไปทำลุงเข่าเรามาอยู่ป่ะ
เรามาบอก
ลุงสารลุงสาร
เขามีข้าวเหนียวเหรอ
นี่นี่ไปเข้ามาไหมลุงสารนี่เข้าเหนียวปะขอเนี่ยมาให้น่าเห็นไหม
ตอนเที่ยงเขาน่าจะอยู่ใช่ไหมตรงตาม
ซุปเปอร์
หืม
ไอ้ร้านตรงเนี้ยร้านซ่อมรถอะเมื่อกี้เห็น
อยู่
ครับ
เห็นแต่รถอยู่นะ แต่ว่าประตูไม่เปิด
อ้าวยังมามาบอก
คือทั้งหัวสูงมีแค่ร้านเดียวใช่ไหม
ใช่
เอา
ช่างเขาทำไรทำสวนเลย
เอาจกไปแบ่งกันนู้น
ถ้าถ้าเขาทำทำถ้าเขาไปสวน ยากเลย
ก็เสี่ยงดวงอ่ะ ถ้าไม่มีจริงนู่นดันไปหกตูม
มาจอดมานี่ก่อนเดี๋ยวค่อยมาจอดมา
ผมไป
มาทำอะไรเตางอย
เอาตังค์
ไปรักษาตัว เอาปวดเอว
หืมบดเอว
อืม
จะพาน้ำพุไปหาหมอ
อืม
ใช้เอวหนัก ปวดเอว เต้นมากนะ
ใครปวดเอว
อืม
เอา
เอวกับหัวเข่าหัวเข่าด้าน
เฮ้ย
หัวเข่าด้าน
แขนแขนเหรอ
แขนไม่เป็นไร
แขนไม่เป็นไร
มีมีมีช่วงเอวอ่ะเป็นเป็นเยอะ
อืมใช้เยอะเหรอะ
ใช้เยอะ
อืมแมงกะพรูก็ยังไงยังไง
นะ FC ครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบนะครับ สวัสดีครับ